สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี ผู้ติดตามพ่อใหญ่ฮิโน
กับยายคองพามวน
อ่า ครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับอ่าซุ่มแซวยามแลง
แม่น
โดยพ่อใหญ่ฮิโนครับยาคว้างมื้อนี้ยาคว้างมาซอยมาเล่นน้ำ
มาเล่นนำพ่อใหญ่ฮิโนะ
ครับผมเพิ่นมายามมื้อนี้ก็เลยอันมาจัดรายการนำกันซอยกัน
แม่นค่ะ
อ่าช่วงนี้สิอยู่นำกันตลอดครับเพราะว่า อ่าพักกันเฮ็ดคลิปยาวพี่น้องพักกันเฮ็ดคลิป stream ครับ ตะกี้เฮาเฮ็ดแต่คลิปสั้นเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ตะกี้เฮ็ดแต่คลิปสั้นก็เบิ่งเทื่อละบ่ล้อมก้อมแก้มแม่นบ่
ผู้ลางคนก็อื้อคือเฮ็ดคลิปสั้นแท้คือบ่พากันเฮ็ดยาวๆในเบิ่งบ่คักว่าซั้น
เออ มาซั่นเถาะ
เพิ่นคอมเมนต์มา
อืมนั่นล่ะ มันก็เบิ่งล่ะก็ยังมันบ่อิ่มเนาะก็ยังมันบ่แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
อ่า stream บ่ได้คลิปยาวเด้บัดนี้แม่นบ่ล่ะ
คราวเดียวคราวเดียวกันเบิดไปแล้วว่าซั้น
นั่นแหละ
เฮ็ด
ส่วนมากก็มันก็ มันก็เฮาก็อยากเมื่อยอยู่เด้เนาะแม่นบ่
แม่น
stream เนี่ยส่วนสิมาต่อกันได้ส่วนสิมาเฮ็ดคอนเทนต์ส่วนสิไปนั่นไป
ฮ้วย บ่บ่นั่นดอกพ่อใหญ่ยามตัดน่ะแหม stream น่ะแหม
แม่นบ่
แม่น
หลายคักเนาะ
เออมัน
รายละเอียดหลายคัก
จักสิจั่งใดจั่งใดมาโอ้หม้องจักอันใดเป็นอันใดแหน่ล่ะโอ๊ยข้อยละวินเว้ย
ครับผม
อืม
เป็นธรรมดานั่นล่ะเฮ็ดงาน อ่าเฮ็ดงานออนไลน์ก็จังซี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดไปมาเฮาก็ชำนาญ อ่า
แม่นอยู่ดอกหวาอันใดหั้นเราเฮ็ดดู๋เราก็เก่งอันใดเราบ่เฮ็ดเราก็บ่เป็น
ครับ แม่นเฮ็ดดูๆเฮาก็สิเข้าใจเอง
อืม แม่นมันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้เนาะฝึกฝน
แม่นบ่ล่ะ ครับ แม่นบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นบ่ได้เฮ็ดบ่ทัน อันเข้าใจเฮ็ด stream หรือว่าเฮ็ดคลิปสั้นจังซี่เฮาก็มาเบิ่งในช่องพ่อใหญ่ฮิโนได้เด้อ
แม่นค่ะ
หรือว่าก็ไปเบิ่งในอ่า
ในทีมงานเนาะในทีมงานนั่นพ่อใหญ่ฮิโนะนี่ล่ะ
ช่องของ ครับ เป็นจังแม่ข้องพางม่วนจังซี่
แม่น
ก็ไปเบิ่งได้ครับ
เจ้พาแหน่สวิตแฟนเพจแหน่จั่งซี้นะ
เอา แม่นครับเอามุกไปเรียนได้เนาะยายข้อง
แม่นจ้าเอาไปเล่นได้
ครับบ่แพงดอก
บ่บ่แพงบ่แพง
มุกกา สัพเพเหระนั่นล่ะพี่น้องแบ่งกันไปเอานั่นหักแพงกันเนาะบ่ล่ะพอได้ซุ่มแซวกันพอได้เอิ้นหากันพอได้ทักทายกันเด้
อืม แม่น เออเป็นพี่เป็นน้องกันเบิดตั่วคันซุมเราเฮ็ดอั่นจั่งซี้
แม่นบ่
creator เนี่ย
แม่นครับผม
เขาเอิ้นว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเบิดซุผู้ซุคนเดะ
แม่น ครับแต่ทราบประกอบเฮาก็ยังแจกให้หมู่เนาะ
อืม
ทั่วประเทศ
แม่นแม่น
ก็ใส่กระแตกแซวๆก็ดีกว่าเฮาไป อ่าโหลดซ่ามีลิขสิทธิ์มาติดนั่นติดนี่เนาะแม่นบ่
เปิดขึ้นก็ม่วนโลดเดะล่ะเป็นเอกลักษณ์โลด
ครับ แม่น พอได้ซอยเหลือสังคมพอได้ซอย
อืม
อ่า งานออนไลน์เมื่อเราโลกออนไลน์มันต้อง
เออ
เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เอามานี่เฮาทักทายกันด้วยคลิปนี้ยายคว้าง
คลิปใด
คลิป ของพ่อใหญ่เหี่ยวเท่ขนาด
โอ
ไปเบิ่งว่าพ่อให้ญ่เหี่ยวสิทักทายพี่น้องแบบไหนครับไปเบิ่งกันครับ
ไปเบิ่งเลยค่ะ
คนที่ไม่มีใคร เทศกาลไหนก็ไม่สำคัญ
เอา <laughs>
<laughs>
เป็นจังไดพี่น้อง
คักบ่คารมพ่อใหญ่เหี่ยว
เออแคปชั่นพ่อใหญ่เหี่ยวบ่ได้มันธรรมดาเด้เห็นบ่
อืม
คนที่ไม่มีใคร
เทศกาลไหนก็ไม่สำคัญ
ว่า
เดิน
<laughs> ทักทายด้วยแคปชั่นห้าห้าของพ่อใหญ่เหี่ยวครับ ได้สีสันดีปกติเราสิบ่ค่อยอยู่เด้
แม่น เลาไปกรีดยางตั่ว
แม่นช่วงนี้เราสิไปกรีดยางเราสิเข้าสวนยางครับพี่น้อง
แม่น
แต่เรามาน่ะม่วนรถก็เถาไป
คันเลามาน่ะสีสัน มีสีสันดีขึ้นโลด
แม่นครับ กาช่วงนี้เฮาก็ลองเฮ็ดจังซี่เบิ่งเนาะเฮ็ดเป็นคลิปยาวๆคลิปเป็นเฮ็ดเป็นคลิปอันลักษณะนี่ล่ะเฮ็ดคลิป
แม่น
stream แล้วก็อัดความม่วนความฮาเขาหลายๆเนาะเจ้าของเนาะ
แม่นหลากหลาย หลากหลาย อั่น อารมณ์หลากหลาย อั่น
ครับ
แคปชันเนาะ ประมาณนี้
แม่นแม่นแม่น
อืม
จังน้อยก็สิ อ่า ช่วงนี้นี่มันเบิดฝนแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นมัน
ช่วงเบิดฝนแล้วบัดนี้เฮาก็ เฮาก็มีเวลาทำงานหลายขึ้นเด้แม่นบ่
แม่น
ช่วงเมื่อกี้ฝนตกเนี่ยเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมาหากัน
เที่ยวหอบ หอบเข้าร่มเข้าเงาแหล้ว ลมพร้อมแหล้ว
เออ แม่น
มันบ่เป็นตาเฮ็ด
ธรรมดาล่ะเนาะบ่ว่า งานครีเอเตอร์งานอ่ายูทูบเบอร์
อืม
คือมันเป็นงานที่บ่ได้ลงทุนอิหยังดอกถามว่าลงทุนอิหยังบ่ก็ทำว่าซ้ำว่าเฮาบ่ได้ลงทุนอิหยังเนาะ คือมีแต่มีแต่ไอเดีย
เออ
บ่ล่ะมีไอเดียมีโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายงานออกมาเป็นบ่เจ๊ควาง
แม่น
เออนั่นล่ะ
เจ้าอย่าว่าบ่ได้ลงทุนเถาะ
เออ
บ่แม่น iPhone <laughs>
ไอโฟนพ่อใหญ่เฮ็ดเนาะสามเครื่องเด้อพี่น้อง
เออ พู้นแหล้ว
สามเครื่องแต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะก็คือว่าเฮาอยากได้ความสะดวกเนาะแต่ว่า
แม่นอยู่ดอก
อ่าเฮาก็ มันเป็นเป็นความใจรักของคนแต่ละคนความคิดของคนแต่ละคน
เพราะว่าเราก็
อ่า
อั่น เอามาเฮ็ดเงินต่อเงินเนาะ ประมาณนี้แม่นบ่พี่น้องอ้อ
ครับเพราะประเทศงานเขาก็ได้รับความสะดวกแม่นบ่ล่ะ
แม่นเราเฮ็ดงาน เรา อั่นอันใดเราเฮ็ดงานอิหยังเราก็ให้ความสำคัญกับตัวนั้นแม่นบ่
ครับ แม่น
เราก็สิได้ อั่น ผลงานก็สิออกมาดีแหมพี่น้อง
แม่น
อืม
ตั้งแต่เฮ็ดงานมานี่ ข้อยถามเจ้าด้วยยายควางเจ้าได้ทุนคืนแล้วบ่
ว่า <laughs> มันก็สิบ่พอได้ล่ะบ่
แม่นบ่โอ้สิบ่พอได้หรอบ่ติ
เออ เออ
โอ้ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
แต่ว่าอั่น
ยายควางเราได้หลายเด้พี่น้องเดี๋ยวนึงเราได้หลายเด้
แต่ว่า เออ แต่ว่าอันที่ข้อยได้นั่นน่ะ ได้หยังว่าติ ได้ อั่น แนวคิดแหม
ได้ประสบการณ์
แม่น ได้ประสบการณ์ ได้แนวคิดดีดีเออ
ครับ ของการทำงานเนาะ
แม่น
แม่นบ่
บ่ได้ อั่น สมองบ่ได้ว่างแหม ดีอย่างหนึ่งเดะ
เนาะ
มันสิบ่ได้มี อั่น อาการ
บ่มีแนวคิดนั่นคิดนี่บ่ได้คิดเรื่อยเปื่อย
เออ คิดตั้งแต่ว่าเอ้า
เออ
มื้อนี้สิเอาความม่วนตัวใดมาให้พี่น้องเบิ่งวะ
ครับ
สิเอาแคปชันใดมาให้พี่น้องพี่น้องจั่งสิได้หัว
ครับ
พี่น้องจั่งสิได้ม่วนจั่งซี้แหม
นั่นแหละเออ
คิดจั่งซี้ตลอดแหมพี่น้องบ่ได้คิดไปเรื่องอื่นเลย
ครับ ครับ ช่วงนั้นก็พ่อใหญ่เฮโน่ก็เฮ็ดคลิปอันเฮ็ดคลิปเดียวเป็นคลิปคนสู้เมียแม่นบ่เออแต่ว่าคันเฮาไปเฮ็ดสตรีมจังซี่เฮาก็
เออ ๆ ๆ
เฮ็ดคือเก่ามีคนสู้เมียมาคือเก่าก็ประกอบเข้าไปในรายการเฮาแม่นว่าอย่าคว้าง
แม่นแม่นแต่ว่าเขาว่าเฮ็ดจังซี่นี่ม่วนดีเด้เพราะว่ามัน
หลากหลายเนาะ
มีหลากหลายแนวคิดผู้นั้นเว้าแน่ผู้นี้เว้าแน่แล้วก็เอาตัวนั้นใส่แน่เอาตัวนี้ใส่แน่มันก็ม่วนไปอีกอย่างแหม
ครับ เนาะมันก็มีหลากหลายปนกันเนาะมันบ่ล่ะ
เออ แม่นมาคือคือได้แนวคิดได้การเว้ากันแต่คันเฮาเอาแต่มุกหลาย มันบ่มีอั่น
การนำเสนอ
ได้ยินเสียงเฮาเว้านี่แหมมันก็บ่คักได้พี่น้องก็อยากได้ยินเสียงเฮาเว้าแม่นบ่พี่น้องว่าบ่
เออ แม่นเขาก็นำนำเสนอไปนำเนาะนำเสนอไปนำ
เออ แม่น
อ่าจังซั่นละ
คือสิได้เห็นตัวตนของเฮาว่าเฮาเว้าอีหลีจั่งใดไปจั่งใดจั่งซี้แหมคันเฮาเล่นนักแสดงมันก็คือแสดงเด้
เวลาเขาเฮ็ด ครับเวลาเขาออกกล้องแล้วเขาเป็นจังไดเออเจ้าของเสียนำเสนอได้บ่ว่า
เออ แม่น
แม่นบ่นะมีแต่มีแต่ถ่ายคลิปแล้วไปแล้วมาซื้อแม่นบ่ล่ะ
เออ
บัดนี้เขาลองนำเสนอเบิ่งพี่น้อง
เฮาออกมาเป็นตัวตนของเฮาเว้าให้พี่น้องให้
บ่ล่ะ
ออกแบบเขาเอิ้นว่าจั่งใดเออ
ให้เบิ่ง นำเสนอเจ้าของ
เออนั่นแหละ
เอา อ่าคนสู่เมียคนสู้เมีย
อืม
อ่าอยู่ในคลิปนี้กับพี่น้องไปดูกันครับ โอ้รูปก็ยินดีซุยๆแต่ว่า ต้องให้ตรงหน้านี่ไหม
เออคักอยู่เด้ ยามนี่ฮะมันห่มเบิดมืออยู่นี่หั่น
เอา
อิหยังอิหยัง
ยายข้องจะเบิ่งพ่อใหญ่มี
เอ้าป๊าดคือได้เมียผู้งามแท้
เพิ่นผูก เพิ่นผูกแขน
เออ
อ๋อเมียผู้ใด
เมียพ่อใหญ่มีหั่นล่ะ
โอ้ย
แล้วได้เมียใหม่
เท่าปานนี้ได้ยังกล้าผูกแขนอยู่เนาะแต่บ่อายเด็กน้อยเว้ย
อ๋อก็ให้ผูกอยู่ดีมีแฮงเนาะเจ้าก็ได้
ก็แสดงความรักต่อกัน
เออ
โอ้ย บ่มันสองสามคนแล้วบ่เมียเราเนาะ
ผู้ที่สามเด้นี่
ฮะ
แอนผู้ผู้ที่สามบ่แม่นผู้
ผู้ที่สาม
บ่แม่นผู้ที่สี่บ่ ที่ข้อยจำได้นะ
แม่นบ่
โอ้ยผู้ที่สาม เมียผู้แรกอะ เมียเราตายแม่นบอกผู้แรกนั่น
อืม
แม่น
ผู้ที่สองมากับป้ากัน
อืม
อ่า
อันนี้นี่นี่ผู้ที่สามเนี่ย
น่าสิเป็นผู้ที่สามล่ะอีน้อยๆนี่
โอ้
ผู้สาวส่ำน้อยญ้อนผู้สาวส่ำน้อยพร้อมผู้
ผู้บักงามแม่งเนาะ
โอ
ใดนี่
้
เราคือคารมดีแต่ว่าพ่อใหญ่นี่แหม
โอ้ยเลาคารมดี
แน่นอนเถอะวะ
เลาคารมดีหน้าตาเลาก็ดีพร้อม
เออ อื
สปอร์ต
ไม่
ม
คือหยังนี่ผู้ใดไปกับเลาหั้นก็สิแบบนั้นล่ะ
รอเกือบซ้ำข่อยบ่ได้เนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้คะแนนนอนเถอะวะ
เป็นจังไดเจ้าสู้ได้อยู่บ่พ่อใหญ่ฮีโน่เป็นพ่อเพิ่นบ่น่ะเก่งเท่าเพิ่นบ่เจ้า
โอ้ยภาษาสนียังมาบอกให้ข่อยฟังอยู่เนาะข่อยบ่สิย้านภาษาบ่ยังมี
คุณแล้วเพิ่น
สำเนียงก็คือว่าเจ้าของเก่งล่ะบ่
เฮ้ย
หือ
อย่ามาเว้า ดีแต่ปากดากบ่เด้าก็คือเก่าหั้นล่ะ
นั่นแล้ว ดีแต่ปากดักบ่ได้คือเก่ามันล่ะ โอ้ยกอบใส่หัวบ่ได้เนาะ บ่หยังกันเบิ่งได้ไหม
ก็แม่นเลยตัวนะ โอ้ยมันก็สะออนเขาหั่นบ่ เหลือใจซั่นบ่เหลือใจเขาว่าเขาได้เมียหลายคน
บ่ได้ บ่ได้เหลือใจ โอ้ยก็ว่าไปเนาะดีแต่ปากดักบ่ได้บ่ดีไหม เสียหายหมดเลย
เอาความจริงมาเว้าบ่
โอ้ยจบไปแล้วเนาะ โอ้เพื่อนผู้นึงอยู่ในที่ดีเลยมาลงเฮาวันนี้
อืม เอ้า ก็สะออนเขาซื่อๆสะออนเลาว่าเลาได้เมียงาม
โทษเนาะ
เอา
<laughs> เว้าไปเนาะ
โอ้ <laughs>
<laughs> แม่นอีหลีบ่ล่ะ
โอ้ยเราจะมาไหนเนาะเจ้พาแล้วก็ตั้งว่าไปยังสละ
มันคล่องเนาะ
จริงๆแล้วเราลวงเนี่ย ตัวจริงแล้วเราสิลวงเราสิพ่อยังสบายสบายดอกพี่น้องอยู่ใกล้เรานี่
<laughs> อืม
ว้าอยู่วัดเมื่อครับ
เอ้าน่ารักเนาะ
บ่ได้ซีเรียสดอกบ่ได้ไปอยู่กับหมู่กับพวกคือกันบ่ได้ไปเป็นมุมของผัวกับเมียมันบ่
<chuckles> แม่นผัวเมียน่ารักน่ารัก
อ่าแยกความ ครับ
เว้าหยอกกันนะ
จริงๆแล้วคนเบิ่งดีดีเด้
เออ
ก็เฮ็ดมุมของคนสู้เมียนี่เนาะ ผัวกับเมียเถียงกันนี่โอ้ยคนเบิ่งดีโดยเฉพาะแม่ยิ่งเด้อ
แม่น แม่หญิงคันคันผู้ผู้หญิงชนะนี่ผู้หญิงก็สิเข้ามาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บไปกดอะไรไปเด้
แม่นกับเพิ่นสนะน่ะเพิ่นเพิ่นคำว่าคอมเมนต์ช่วยกันโดดอก
เออ
เออแตกแซวๆแต่ว่าขันบ่ใส่สนะกะ
ผู้ชายเข้าไปคือกันเออ
เบิ่มคือกันว่าเดี๋ยวไป เออก็ได้มาคิดว่า
มันมีสองฝั่งสองฝ่ายตั่ว
แม่น
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
แม่น
อืม
อ่าบ่แม่นฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
แม่นตั่ว
ผัวกับเมีย
เออนั่นล่ะมันมันมีอั่นผู้ชายเจ้าก็เป็นฝ่ายผู้ชายเจ้า
มันบ่ แม่น
เออถ้าข้อยก็เป็นฝ่ายแม่หญิง
คือ เออนั่นแหละ
ผู้ข้อยก็ช่วยกันล่ะ
ครับ
เออ
คอนเทนต์แบบนี้เฮ็ดง่ายพี่น้องเพราะว่าเขาสิเฮ็ดคอนเทนต์ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าคันมีเรื่องผัวเมียนี่คือทุกสังคมมันก็มีผัวเมียเนาะแม่นบ่
แม่นมันเป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่าอยู่ในสังอยู่ในแบบครอบครัวมันเป็น
อ่า
อยู่จั่งซี้อยู่แล้วหั้นแหมประมาณนี้อะนะ
ครับ แม่นผัวได้เบิ่งผัวก็แชร์มาให้เมียเบิ่ง
อืม
เมียเบิ่งเมียก็แชร์มาให้ผัวเบิ่งแม่นบ่
แม่น
น่าเป็นเรื่องอย่างที่มันสนุกสนานแล้วก็เฮฮาเป็น
ก็ได้ ได้หัวล่ะบาดนี้
เออเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันเฮาแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ไหลมาแต่ที่นอนหมอนมุ้งแต่มาโต๊ะกินข้าว แต่เรื่องในบ้านจนฮอดการการทำงาน
ทุกอย่าง
แม่นบ่
ทุกอย่าง
มันมีเรื่องตลกขบขันมันมีเรื่องมีหลายมุมว่าไปที่จะมาเสนอได้ว่าไปเพราะนั้นพี่น้องที่เฮ็ดคลิปแล้วอ่าบ่มีทางอ่าบ่มีคอนเทนต์แม่นบ่
อืม อืม อืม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 
บ่มีคอนเทนต์บ่มีหนทางที่สิอ่าเฮ็ดรูปแบบนั้นแบบนี้ลองเฮ็ดด้วยรูปแบบของ อ่าผัวกับเมียเบิ่งพี่น้อง
อันนิดๆหน่อยๆเราก็เป็นคอนเทนต์ได้พี่น้อง
แม่นครับ
อืม
นี่ๆหน่อยก็เป็นคอนเทนต์ได้ อ่าลองเฮ็ดเบิ่งดีๆเนาะ
แต่ขแต่ขนาดว่าตดอยู่ใกล้ๆกันบอกให้ยับหนีก็ยังเป็นคอนเทนต์เนาะ
แม่นนั่นล่ะ
<laughs>
ครับผมนั่นล่ะ
เออ
อ่าบัดนี้มีมี
มีอิหยัง
มีคลิปผัวเมียอีกเด้
บ่
คลิปผัวเมียอีกบัดนี้ไปเบิ่งพ่อให้ญ่เหี่ยวบัดนี้
โอ อืม
พ่อใหญ่เหี่ยวกับเมียเพิ่น
สิเป็นจั่งใด
<laughs> บ่ได้ละเมียเพิ่น
เออ ยายคอง
เรื่องของ <laughs> เอาไปเบิ่งคลิปเจ้าของครับให้เจ้าของไปเบิ่งคลิปเจ้าของกัน
<laughs> แม่น แม่นค่ะแม่นไป
ไปดูกันครับ
เอากินบักหุ่งสุก
โอ้ โอ้คือเป็นตาแซ่บเลย
แซ่บไปกินตัว ข่อยซื้อมาจากตลาดข่อยไป ถามเอาเงินนำอีจี
เอา ถามเอาเงินยังไงเดี๋ยวนี้
เขายืมเงินเขาไปได้ห้าเดือนแล้วมันว่าสิเอามาให้แต่เดือนที่แล้วนั่นก็บ่เห็น ก็ไปนำเอาซะตัว
โอ้ยก็แม่นแล้วให้เขายืมใจดีโพดเจ้าหั่น
เอ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะคนมาหากันเขาว่าบ่มีกินที่โตนซาดแหน่ เขาก็เอาให้ตัวเนาะ อันขายยางได้ยายนะขายยางเสียมาให้ ก็ให้ตัวเนาะ
เห็นบ่มันยากบ่หั่นเจ้าเที่ยวไปยืมแต่ถามเที่ยวไปถามแต่เขาแต่เขาหั่น มันบ่ได้หั่นเห็นบ่
ข่อยละเมื่อยนำเด้เดี๋ยวนี้ เว้าละข่อยสิได้คืนบ่ละเงินข่อย
บ่ฮู้นำเจ้าแหล้ว เสียตัวมันยังว่าพี่แห้งเลย
เอา
แต่ก็เสียใจหั่นมันบ่อยากได้อีหยังจักอย่างจักอย่างเด้
นั่นแหล้วหึ เสียตัวมันยังพอมีแฮงอยู่
เออ
เสียใจไม่อยากได้หยังจักอย่างเลย
เออ มันก็เบื่อหน่ายหลายเด้ เป็นยังไงล่ะมึงอ่ะ ยากบ่ ใจดีครับเห็นน้ำคนนี่ คันเขามาบอกแน่มันแต่จากไหนเขาโลด มันยากเจ้าของเห็นบ่
<laughs>
<laughs>
โอ้ยดอกพ่อใหญ่เหี่ยว
โพดซะ
จะเป็นเราเบื่อแนวเว้าเนาะ
อืมคักหลาย
จะไปได้มาได้ใส่อันความอันคิดอันคำเว้าเพิ่นนั่นน่ะ
โพดเก่งคัก
อืม ครับผม อัน สังเกตว่าหลากหลายบ่อ่ายายข้อง
แม่นข่อยก็ว่ามันม่วนดีเดะ
เป็นแบบนี้เนาะ
แม่นม่วนดี
มีทั้งคลิปสั้น
ได้ แม่น
มีทั้งคลิปยาว
แคปชั่น
มีแคปชั่นพร้อมแม่นบ่
อืม
แคปชั่นนี่ก็เฮ็ดง่ายเนาะ
แคปชั่นนี่ทั้งบางเทื่อก็เป็นแคปชั่นกวนๆแหน่บางเทื่อก็เป็นแคปชั่นสอนใจแหน่เนาะประมาณนี้คำคมจังซี้นะ
ครับ แม่น
<coughs> มันสิมาหลากหลายอย่างอ่า
ครับ สามารถเอาไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวได้พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ด stream ได้
อืม
แม่นบ่คลิปยาวที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นอันนี้ได้เอามาต่อกันได้แม่นบ่
แม่น แม่นแม่น
ต่อกันเป็นคลิป stream ได้เนาะแม่นบ่
เอามาให้พี่น้องเบิ่งมันก็สิเพลิดเพลินไปจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
นั่นแหละ เอามื้อนี้ก็มาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดยาวประมาณสิบนาที
แม่น สิบนาทีสิบนาทีพอดีพองาม
สิบนาทีต้นๆแม่นบ่
แม่น
อันนี้ของเฮานี่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองนาทีอยู่เนาะแม่นบ่
แม่น
นั่นแหละแต่ว่าถามว่าหน่อยบ่หน่อยอยู่
อืม
เมื่อหน้าเฮาก็สิพยายามขยายอันออกไปการเตรียมรูปแบบในการทำงาน
ให้มัน แม่น
แม่นบ่ให้มันเบิ่งจู้ใจสนุกสนาน
บ่เฮาเฮาเฮ็ดเบิ่งอย่างเบิ่งว่าพี่น้องมักจั่งซี้บ่
แม่นบ่ ครับ
คันเพิ่นมักจั่งซี้เฮาก็สิพยายาม เฮ็ดให้มันได้หลายกว่านี้อีกเห็นไหม
ครับซอยคอมเมนต์ซอยอ่ากดไลค์กดแชร์
อืม ติชม
ให้ ครับซอยซอยตีชมเลยเด้อ
ว่ามันดีบ่รูปแบบจั่งซี้
ครับบรรยากาศบ่มักแบบนี้บ่
มักยาวกว่านี้บ่มักยาวกว่านี้บ่หรือสั้นกว่านี้
สเปเฮลาดี เจ้าจะไปถามว่ามักยาวกว่านี้บ่
เออ
<laughs> เขาเจ้า
<laughs> ส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วติ
เออเขาเจ้ามักยาวบ่นั่นล่ะแต่ละคนนั่นน่ะ เอามานี่
<laughs>
อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้ชมทุกคนที่มาให้กำลังใจพ่อใหญ่โน่ครับอ่ายายคล้องผ้ามวล
ยายคองทางมันค่ะ
อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่โน่ครับยายคล้องผ้ามวลลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนาะ
เออ